อ๋อ
เอา
ดรพันธ์ประเทศบอลปิงป่าได้นี่โอ้เผ็ด
กินเผ็ดแซ่บ
ปลาได้ปลาได้กินปลาครับ
เผ็ดโอ้ เนื้อหอม
มีเยี่ยมเลย
ซุ่มแซ่วะนี่ปลาคอใหญ่ พุ่นน่ะอายขึ้นทวนๆเลย เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ทีมงาน พวกเรามาหาปลาเนาะ หาปลาอยู่แคมป์นา กินข้าวปลาบ่อยู่แคมป์นาเนาะ ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องรับชมเขากำลังเหลืองพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาฝนกำลังหย่อยตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เชื่อเราสิปิ้งปลาเลยทานไก่อำพรจะได้ปิ้งปลาบ่ ปิ้งปลาเอ้ยวันอาทิตย์มื้อนี้นะ
เออปีปลาคอนี่แหละ
โอ้ปลาคอปลาไก่อำพรไป
เพิ่นกินอยู่บ้านเพิ่นกินอยู่บ้านเฮากินอยู่นาเอา
เที่ยงนะ
อันนี้มันเห็นปิงไหมเห็นปิงสไลด์แถวนั้นเอามุมเท่านั้น
อ๋อเถอะ เมื่อในปีกเถอะเนาะ อ๋อ คักแล้วแน่ๆ สบายดีนี่ติ
ฮะ
หาปลาบ่
เดี๋ยวสวัสดีครับป้าเด้อเด้อ
ดีอยู่ไห้อยู่นะอยู่ไห้
โอ
ของ
้
อยู่นะ
แท้เด้อนี่ให้หน้าก็
ของแท้ติ บำรุงเที่ยงไร่เที่ยงนาทานไก่อำพรก็ โอ้ปิ้งปลา
มาเด้อมาเด้อกินปิ้งปลาเด้อ
นี่โอ้ปลามันก็พอดีนี่
ปลาคอผลงานของสมานบ่อขาวเพิ่นผลงานของเพิ่น
คักแท้ ผลงาน
นี่
กินแต่ปลาคอ
ฮะ
เด้อ
ปลาคอไอ้ต้อยได้ปลาคอเลย
เอาก่อนบ่ฮะ
เออเอาเด้อ
ว่า
หายเด้อเด้อ
ปลาคอปลาจิกปลานั่นโอ้
เอา บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาแหนะ
อยู่ไห้อยู่หน้านี่แหละ
คักคักคัก
เพิ่นกินอยู่บ้านเฮากินอยู่เฮือนเนาะเนาะ
ได้ปลาได้จากตัวมื้อนี่
อันไหน3-4 โตติ
สี่ตัว
เอาได้มาซื้อเบิดนี่เอา
3-4 โตติ นะ
เพิ่มพลังงานก่อน
เอาเพิ่มพลังงานเอาเติม energy
อันนี้เป็นร่องยังไง
ของเขาได้นะ
เออ
ของแท้นะขึ้นหาลง 3มา
ขึ้น4 ลง8 ว่าเลย
โอ้ยนี่นะมันจะมาลงนี่ มันจะลงใส่มันจะลงใส่เบิ่ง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 มันจะลง
เบิ่งร่องกระบาดเนาะ โอ้โอ้โถโอ้
ลูกปาบหรือวะ
ของแท้
ได้แล้ว
ลูกปาบหรือวะ
นี่ว่าของแท้นะ
เอาเด้อ
เอา โอ้ กินน้ำหวานกินน้ำหวาน
โอ้มัน
นะ ก็ได้แก้ม มันมากคักแล้ว
เอา
มาได้ที่ประคอ
ให้เจ้าของมันกินน้ำเนี่ย โอ้เฮาก็ให้กำลังใจกันอยู่เด้เนาะ
นี่
อันเวลาไหนส่วนแวงมากกับว่าแวงกันเพราะว่าเฮา
ดอกเตอร์พัน ดอกเตอร์พันมันเฮ็ดบอลปิงปลาได้นี่
<laughs> มืออาชีพบ่จ้ะ
เอ อ <laughs> ปิงปลา กำลังเป็นทานเนาะ
อันนี้ประคอด่วนๆนะ
ปลาโคด่วนๆอันนั้นนะ
อ๋อแมลงนี่เป็นจังได๋แมลงให้กับว่ากินแบบนี้
นี่ โอ้ดังไฟบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะ
ของขึ้นบ่
กองตั้งตรงงอกนี่ นั่นจักโมงวะเบิ่ง
สุดยอดแล้วนี่ มันคำเสียนแต่อำพร
เอา นี่
มาเด้อมาเด้อ
เออโอ้เผ็ด
กินเผ็ดแซ่บๆ
ปลาได้ปลาได้กินปลาธรรมชาติเลย กินอยู่ไร่อยู่หน้าเลย
ย่างปิ้งปลาสุกก่อน
นำมาเด้อนำมาเด้อ
ขอปลาคอเนาะ
เอาปลาคออ่ะ เอา ปลามาอยู่ นูว่าสิมันสิถึก
เอาแบบโดดด้วยเนาะ
เอ็ดเอา <laughs> โอ้ โอ้ ลงทั้งแหทั้งคนเลย น้ำ ว้า ปุ๊บโอ้น้ำอยู่นี่ที่ว่า 3-4 ท่วมนะพี่น้อง ความลึกของมัน มองจู้เฮาก็ใส่ หุ่มเบิดเนาะ จะได้คืออยู่บ่
โอ้บ่เจอ
บ่เจอ อ้อม โอ้ หมดละหมดละ ปุ๊บบาดนึงเลย ปลาอยู่นี่มันรักเนาะพี่น้อง พวงเฮก็คนกวนหลาย พวงเฮใส่มองมันเถอะก็บ่ถือ ปัด หมดปุ๊บสองเถื่อ เจอบ่ โอ้สงสัย หมดเรียนติด น่าจะเจอปลาแล้ว มีบ่
เจอแล้ว
เจอแล้ว <laughs> เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว งานบนเขาแล้วปลาไหนอ่ะ
วันแน่น้อยพี่น้องเลย ดีหัวว่าตาดีหัว
จะได้เดี๋ยวแล้วบ่ ผลงาน
นั่นแหละ คักเลยแหละ
หอนคักๆเลย
โอ้โห
อ๋อ อู้ปะโคเอา
คักเลยวันนี้นะ
เลยวันนี้เนาะ บรรยากาศ โคใหญ่มาหอดแล้วนี่
ฮะเขา
เนื้อหอม
มีเยี่ยมเลยก็กินไรด้วยกัน
ไม่หีบก็กินได้
มา เออ แบบหวานๆแหละ
เอา
มีหน่วยน้ำตาลโอ้
โอ้ปลาก็หวานเด้อติซั่นน่ะ
แม่น
เนาะ
นี่
มาเชิญเชิญเชิญ
นี่บ่มีเมื่อกี้นี่บ่มีทานนี่
เด้อ
โอ้ปลาคอใหญ่ เสียผลงานสมานเด้อ
ผลงานเพิ่น
เนาะ ปลาโธ่เอา
จับ
กินกินกิน
มักเผ็ดแซ่บ
มาเด้อ
แบบมั้ย
เอาเปิดก่อนมาจำเนี่ยจำเนี่ย
โอ้บ่เผ็ด บ่เผ็ดเป็นหน่วยเลย
ความนัวความนัว
จำให้เพิ่นเนี่ย
ปลาจำหีดข้องนี่ติเจะที่ทางนี่ติ
จำเจ้าถิ่นเจ้าทานเนี่ย
พันจำนะ
จำนะเอาผู้เดียวก็ได้ละเอา
หีดข้องเนาะ
ไปมันโศกกันมัน กินข้าวแล้วลงไปมันโศกกันมันอีก
มันส่งมันเนอะมันปลา
ได้ตัวใหญ่ๆเด้อ
มันไหนปลา
กินขี้ปลาเด้อ
โอ้คนนี้ก็
เถียงไร่เถียงนาเนาะเพิ่นเฮ็ด สุดยอดเลย
เอานี่
สุดยอดบ่กี่พวก
เอาโดนๆเทื่อนึงเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์
แม่นๆ
พนักงาน ประชาชนนี่ก็เกือบเขาหาทุกมื้อนั่นแหละแต่ว่าจูพนักงานเพิ่นก็ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ซุ่มแซวว่านี่ปลาคอใหญ่ปลากินดีๆ อ่ะ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะโอ้เฮ็ดเมื่อยหาเมื่อยก็แซ่บอยู่ กินเอา โอ้บรรยากาศเลยคักเลย นี่เห็นภูเห็นผาเลย บ่อนกินบ่อนหยำ
เอาดีๆดิมามา เอาไปนี่นะ
โอ้ปลาก็ฮ้อน
โอ้ปลาก็ฮ้อนเข้าก็ยากแล้วนี่
แถมเนาะ พุ่นน่ะอายขึ้นทวนๆเลย บรรยากาศหอมๆเลยได้นี่เถียงไร่เถียงนาบู๊พุ่นน่ะ เขาเรื่องเต็มๆขึ้นไปเท่านั้นว่าเร็ว โอเค ฮะเป็นหน่วยได้ไหม
แถมกันฝั่งเด้อ
โถูก อร่อยจริงๆเนาะ ปลาห่อนๆใหม่ๆเลยนะแซ่บ หายากเลยพี่น้องเอ้ย กินอยู่เพื่อนก็บ่แซ่บ นะมันจะเห็นเนาะโอ้คันเอาขากล่องมานะเขา
เด้อ
ตั้งไกลๆนะนี่ก็
คักๆ
คักเนาะ โอ้กินแบบธรรมชาติ
นี่คักกันเนี่ยนะ
มันโดนกินเทื่อนึง
เด้อกินขี้เด้อเด้อ
โอ้ขี้ปลาคอ
แซ่บๆเด้อ
งับไปเลยแซ่บๆ อ๋อ เอ๊ะครับพ่อนแซ่บบ่
โอ้แซ่บแซ่บ
โดนกินเขา
เด้อกินปลาเอาเด้อเออกินซีนเอากินซีนมันเอา
เอาเก็ดเนี่ย คำน้อย
ครับ
โอ้ได้เรื่องเลย พริกเนาะ
ไม่ได้อ่ะ ตกกับพร เขาเนาะสองคนเขา เห็นวิวอัน
ของเรา
ข้างหน้านะ มันมีวิว มันเดินเทื่อนึงเนาะ
แม่นนะ
แสบอยู่ ความสุข
<coughs> ท้องยังห้องอยู่ป่ะ
ความสุขของคน
กินแต่ยังบ่พออยู่ป่ะยังห้องอยู่
ความสุขของคนลาดหยาเนาะ
แม่นนะ
คนรวยเขาเฮ็ดบ่ได้ เขาบ่มากินนำเฮาแนวนี้หรอก ความสุขมันต่างกันของคนนะ คนรวยเขาความสุขกินทานอาหารหรูหรา คนระดับเฮาก็กินแบบพื้นบ้านธรรมชาติมีความสุข สุขสำหรับพวกเฮาเนาะ
แม่นนะ
เดี๋ยวเขาเบิ่งเฮาเขาก็ว่าโอ๊ย กินจังนี่ก็ว่าคัก จริงแล้วความสุขมันแตกต่างกัน
บ่บางครั้งเขาก็จะคิดคือเฮาอยู่ก็เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ย้อนว่า
เฮ็ดบ่ได้
เขาบ่เคยหา เขาหาแต่เงิน เนาะ
บ่มีเวลา
โอ้มื้อนี้นกตู้
จาน
ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
พอกินอยู่เนาะ
พอได้กินอยู่นี่เอ้าเฮ้ยปิดคลิปแหน่ฝากปิดคลิปแหน่ติดตาม
วันนั้นก็ได้
ฝากส่องแหน่ เอา
อันนี้ไปบ่นี่ก็บ่ได้จังได
เออเนี่ยทำเลยเนาะ
ได้ปลาพุ่นละ
ทำนี้เนาะ
3 4 5 โล
3 4
หากินตามธรรมชาตินี่แหละ
เนาะ
ไปยังก็ฝากติดตามทั้งคลิปบ่าวไส้เด้อติดตามทั้งคลิปทั้งกดไลค์กดแชร์กดหยังให้เพิ่นแหน่
โอเคโอเคขอบใจเด้อ
สนับสนุนทั้ง
FC ที่เบิ่งเนาะ
บ่าวไส้บ้านเฮานี่ล่ะ